สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ วันนี้เดินทางไปทำการแสดงตลกที่ สมุทรปราการนะครับ กับทีมงานช่างซังเชิญยิ้ม ก็เป็นงานกินเลี้ยงของ สำนักข่าว นะครับของ จังหวัดสมุทรปราการนะโดยพี่ ยอดสำโรงนะครับ เป็นผู้ ประสานงานเนาะ ให้พวกเราไปทำการแสดงกันนะครับผม สังสรรค์ประจำปีนะครับ ชมรมนักข่าวอาชญากรรม จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตอนนี้กำลัง เดินทางเนาะออกมาจากบ้านได้ประมาณ3 กิโล 4 กิโลครับ รถค่อนข้างเยอะครับทุกคน รถก็วันนี้วันศุกร์นะครับดูทุกคน ดีนะว่าผมออกมาเผื่อนะครับ ทุกครั้งผมก็ออกมาเผื่อนั่นแหละ เผื่อเวลานะครับ <coughs> เผื่อเป็นชั่วโมงเลยนะ ชั่วโมง จะว่าไปก็เกือบชั่วโมงครึ่ง ออกมาจากบ้านเสร็จแล้วก็ เข้าปั๊มน้ำมันนะครับ เติมลม เช็คลมยาง เติมน้ำมันนะครับ แล้วก็เดินทางไปรับทีมงานนะครับที่อยู่ท่าพระ เนาะ ก็ห่างจากบ้านผมก็ประมาณ10 กว่าโลเกือบ20 โลนะ น่าจะประมาณนั้นนะเพราะว่า ก็ค่อนข้างไกลนะ ที่บอกรถมันเยอะรถมันติดนะทุกคน แต่ว่าก็ไปได้เรื่อยๆครับ ค่อยไปเรื่อยๆ นัดกัน5 โมงเย็นตอนนี้เวลา4 โมง 5 นาทีนะครับ หลังจากออกมาแล้ววันนี้เพิ่นลืมรองเท้าทุกคน ลืมรองเท้าผ้าใบนะครับ ลืมรองเท้าสวมใส่แสดงนั่นแหละ เพราะว่า ปกติเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเคยเอารองเท้าไว้ในรถ แล้วพอนี้ มันอบ คือไว้นานน่ะทุกคนไว้หลังรถเนี่ยนะครับ แล้ว ใส่บ้างไม่ใส่บ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยอบแล้วมีอยู่ วันหนึ่งผมไปงานนะเมื่อสักสี่เดือนที่แล้วนี่แหละที่ว่างานเข้าพรรษานะ ไปหยิบรองเท้ามาใส่ ผลปรากฏว่าพื้นมันยุ่ยยุ่ยอ่ะพื้นยางอะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่ารองเท้าก็เลยเก็บไว้ที่บ้านเนาะ แล้วมัน นานๆทีได้ออกมา งานแบบหมายความว่าใช้รถนะ ปกติผมจะขี่มอไซค์ไงทุกคนขี่มอไซค์ไปที่งานไปที่บ้านใน หัวหน้าทีมงานเนาะไปที่บ้านช้าง วันนี้ เรา ไม่ได้เอารถใหญ่ไปไงมันก็ไม่ มันลืมไงทุกคน ก็เลยโทรหาน้อง ทีมงานไอ้ต้นนะครับ ยืมรองเท้าไอ้ต้นใส่ วันหนึ่ง เดี๋ยว ค่อยจัดแจงใหม่นะว่าจะ เอารองเท้าสำรองอะไรไว้ยังไงได้เนาะ เพราะว่ามัน เผื่อมันลืมมันพลาดได้นะทุกคน ยังไม่ถึงไหนเลย รถติดติดเนี่ยนะ ทุกคนดู โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคนไปเจอกันกับทีมงาน ที่บ้านอาจารย์ใหม่อาจารย์ไก่เนาะนักดนตรี เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปรับ มีใหม่ไก่ต้นเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับไอ อาจารย์เตี้ยนะครับ อยู่ที่สมุทรปราการนั่นแหละแถวนู้นแหละ โอเคค่อยว่ากันนะครับ
ค่อยว่ากันนะ โอเคพี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะบนรถอยู่พี่โอเคครับพี่ครับผม
อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นไอ้ภูมิพลนะยังไม่ถึงนะ
ยังครับเนี่ยสะพานพระราม10เนี่ยคู่กับพระราม9พระราม9นี่พระราม10
ตอนนี้มาถึงแล้วนะทุกคนมาถึงทีมงานนะยังไม่ถึงงานเนาะเพราะว่า ไอ้
ต้องไป
ให้ต้นเอารองเท้ามาให้สรุปก็คือขอบคุณมากนะขอบใจมากนะที่เอารองเท้ามาให้ใส่ นะครับ
จะรีบต่างคนต่างรีบแล้วง่ายๆพี่มันผมก็รีบเลิกงาน
ก็ โอเคอ่ะสรุปก็คือได้รองเท้าอาจารย์ใหม่เนาะ
ใหม่จานใหม่
คนนี้นะครับ
จานใหม่ จานใหม่น่ารัก
ก็ รีบๆนะ
รีบดิพี่
มันรีบแล้วมันอีกอย่างเราก็รองเท้าไม่ได้ไว้ที่รถอย่างที่บอกอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเคยไว้ไงอาจารย์ใหม่
ทุกอย่าง กรอบ
แล้วมันกรอบ
ถูก
ยางที่พื้นอ่ะมันเสียมันลุ่ยใส่ไปได้เลยอ่ะทิ้งเลยแหละ
เสีย ขึ้นไปก่อนพี่ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานวัดดอกไม้ไปก่อน
วัดดอกไม้อยู่ไหน
นี่ซ้ายมือวัดดอกไม้
วัดอ๋อนี่ไงโรงเรียนวัดดอกไม้เขาวัดพวกนี้เขาไม่เคยจัดงานประจำปีอะไรเนาะแล้ว
จัดมีพี่จัด
อ้าวแล้วตลกไม่เคยเห็นมีมาเล่นนะไม่
เขาไม่ค่อยเน้นตลกเขาเป็นเน้นพวกวงอะไรแบบเกี่ยว
อ๋อ ก็วัดปริวาสไงมีตลก
แล้วก็มา รู้สึกปีที่แล้วหรือปีจำไม่ได้ต้นปีอ่ะมีลิเกด้วย มีลิเกผมมาดูอยู่มาดูอยู่
วัดดอกไม้
แล้วก็วัดคลองภูมิเนี่ยข้างล่างเนี่ย
อันนี้เขาเรียกถนน ไม่รู้ ถนนพระรามสาม
ผมเจ็บมาเยอะ
ถนนพระราม3ใช่ไหม
เนี่ยใช่ครับ คือมันตัดถนนจันทร์อ่ะปากตอกจันทร์ซ้ายมือ
เออทำไมรู้แถวนี้เยอะจัง
อ๋อผมโดนมาเยอะ นี่ไม่ต้องขยี้ทำไม
ถนนจันทร์นี่เขามีที่มาไหม
มีที่มา ถนนจันทร์มันก็ไปตัดเอเชียทีคออก
อืม
เส้นข้างในนู้น ไปตัดออกโรงพยาบาลเส้นหลุยออกสาทรได้อะไรเงี้ย
ก็ถามที่มาเป็นยังไง
ที่มาไม่รู้จักครับ
ที่มาก็เป็นอย่างเงี้ยคือ
ก็
ก็มาก็สภาพอย่างเงี้ยรีบๆกันมาอย่างเงี้ย
มีคนน่ะเขามาถาม
ถามว่า
อ่า
ว่ามีคนชื่อจันหรือเปล่า เพราะว่า
อ๋อ
เขามาจาก
เขามาจาก
บ้านนอกแล้วเขามาหา
บ้านนอกมาถามหาคนชื่อจันทร์
อืม
มีคนชื่อจันเปล่าแถวเนี้ย
แล้ว
อืม
เขาว่าไงคนนั้นบอกว่า
อ๋อมี
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงหลังวัดอ่ะ
เอาหลังวัดมันมีอะไรตรงนั้น
อยู่ใกล้ๆหลังวัดอ่ะ
แล้วมันมีอะไรตรงนั้น
มันมีถนนอยู่
อ๋อก็เลยคนชื่อจันอยู่ที่ถนนหลังวัด
เป็นที่
ถนนจันทร์
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
อ๋อ
ถนนจันทร์ครับผม
ถนนจันทร์
โอ้ย
ได้ป่าวะ
ได้ ทำไมอ่ะ
อย่าไปลงนะ
ได้ ไอ้ต้นยกมือไหว้แล้วอ่ะมุกเนี่ย
ไม่ใช่ไห
อ๋อ
ว้วัดปริวาส
<laughs> วัดปริวาส เอาหมดไปแล้วนะครับ มุกถนนจันทร์นะครับโอเคเอาไว้พบกันโอกาสหน้าเนาะ
ครับผม
เอาไว้พบกันมุกใหม่ มุกนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ
สนามบอล เราใต้เลย
มีหมวกหนูน้อยหมวกขาว
ผู้หญิง สวัสดีครับ
อาจารย์ไก่ทำไมอาจารย์ไก่อยู่ในกล้องหล่อวะ นะ <coughs> เฮ้ยอยู่ในบ้านใส่แว่นอย่างนี้เลยเป็นตาแก่เลย
อ๋อเป็นตะแป๊ะเลยเหรอ
อ่ะเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวเปิดโปงหมด เปิดโปงหมด
เปิด
มันมีเส้นเงินถึงใครผมเอาหมด
เส้นทางการเงิน
เส้นเงินถึงไหนผมเอาหมด
เส้น เอาแน่ๆยืมก่อน200ไอ้100
เอาไปทำอะไร
อันนี้อะไรเหมือนเจ้าหญิงหม
เมียสจโต้ง
อุ้ยจอยเหรอ
วกแดง สจจอย
สจจอย
จอด
ไม่คุมอะไรเหมือนอะไรอะไรเจ้าหญิงหมวกแดงอะไรนะอะไรนะ
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่านะ
นี่มันทุ่มจริงๆแล้วเข้าไปกินข้าวได้เลยนะ
ก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวกูจะต้องดูไทยบทเขมรหน่อย
ไป แล้วพี่เตี้ย
นู่น
มีรถไม่ลง
ยัง
มันไม่ลงมาหรอก
จริงเหรออ๋องั้นเป็นงัดในห้องน้ำได้เลย
อ้าว
งัดห้องน้ำเอาออกมาได้เลย เนี่ยบอกแล้วอากาศมันเย็น
ตอนนี้อยู่ไหน
เอาเสื้อแขนยาวมา
วันนี้แล้ว อยู่ปั๊ม
ปั๊มปตท.
ปตท.ใหญ่ศรีนครินทร์ครับ ตรงข้ามดีๆคาเฟ่
ไม่ดีๆอยู่นู้น เยื้อง
แต่ว่าปั๊มเนี่ยดีแต่ว่าวันนี้เราจะดูว่าไทยจะถล่มกัม
ใช่ปั๊มใหญ่อะ
รู้หมดอ่ะจริงๆแล้วต้องตายก่อน6
พูเชียเท่าไหร่
โมงเช้าแต่ว่าโทรมาหาผมก่อนยืม100ก่อน
<laughs>
ทีนี้ไม่ตายแล้ว
แฉเลยแฉเลย
อ๋อที่6 โมงเช้าโทรมายืมเงินอะนะ
6 โมงเลยเหรอ
ยืมก่อนเบิกก่อนเบิกก่อน
โอนยังโอน
เนี่ยพี่อัดนะพี่อัด
โอนไปเรียบร้อย
อัจฉริยะ
อัฐิ
อุ้ย ยังไม่ตาย
อันนี้เป็นมุกนะครับอย่ามาดราม่าเนาะ
อย่ามาบูลลี่ไม่เอาดราม่า
เดี๋ยวรอทีมงานกันทั้งหมดนะ เรามาถึงที่ปั๊มปตท.แล้ว
เพราะงาน
มีครบไหมมีครบไหมมีอะไรขายมั่งปั๊ม
หมายถึงอะไร
ดูว่ามีครบสะดวกไหมมีป่า
มาแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่หน่อย
ยา
ถ่ายรูปหมูอ่ะรูปหมูหรือรูปหมู เดี๋ยว ขอยืมตังค์100ไอ้ไม่ขอยืมตังค์100
ไหน
เอาไปทำอะไร
คนไหนอ่ะ
เอาไปซื้อกาแฟ ได้ไหม
คนไหนคนที่เดินมาเหรอเอ้ยโอ้โหแม่งใส่หล่อเว้ย
ได้ไหม เอามาดิ
ฮะ
เอามาดิ
เอาบัญชีมา
<laughs> เอาบัญชีมา
เอาเบอร์บัญชีมา
เอาเลขบัญชีมา
ถ่ายทำไม
สวัสดีแกโอ้ยขยันหน่อย
โอ้เห็นกล้องต้องแบบ เอาใส่ทับไปเลยเหรอ
บ้า
หนาว
เฮ้ยเตี้ยถ้าเห็นกล้องพี่ต้องเปลี่ยนใหม่
ทำไมทำไงครับ
ยืม100
เยอะเอ้ย
เฮ้ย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 
เอาผ่านกล้อง
ครับ
เดี๋ยวโดนยืมจริงเอ้ยมายืมเลยเอามาให้เขาเลย
เดี๋ยวอะไรจำได้เปล่าว่าต้องทำอะไรเขา
เออยืมจริงอย่าซวยนะ
เอาบัญชีมา
เฮ้ย
อ้าวกูไปกดอะไรไว้ได้
ไปเดี๋ยว
มันถ่ายอยู่
เราต้องไปเดินทาง
ถ่ายไหม
ไป
มุกอะไรไม่รู้
อ๋อถ่ายอยู่ ครับ
มุกยืมตังอะไรไม่รู้
เฮ้ยไม่มีมุก
ไม่เอา
ตอนนี้ถึงแล้วนะอยู่หลังเวทีก็มีทีมงานน้องแดนเซอร์นะ อาจจะมืดนิดหน่อยนะก็ไม่เป็นไร เตี้ยไปหาอาจารย์ยอด เตี้ยไปหาอาจารย์ยอดเนี่ย ตอนนี้คุณเตี้ยก็เตรียม รายงานนี่รับงานเวที ฮะ เป็นงานเลี้ยงนะครับชมรมนักข่าวอาชญากรรมของสมุทรปราการเนาะก็ประมาณนี้แหละไม่ได้เยอะนะครับก็ดีนะครับบรรยากาศก็ สบายๆตอนนี้ดนตรีกำลังจะ ทดสอบเสียง sound นะ เสียง sound ดนตรีนั่นแหละทุกคน แล้วก็รถมาจอดด้านในข้างหลัง
มีกระเช้าด้วยนะ
แต่เขาก็แค่นี้นะครับกลุ่มนักข่าวเขา กินกันสบายๆนะ สบายๆนะอาจารย์ใหม่นะ แสงจันทร์นวลผ่องนี่ตอนนี้เขา
ประธานชมรมใช่พี่ยอดป่ะ
ใช่เหรอเขาต้องมีหัวหน้าเปล่าเฮ้ยหัวหน้าเขาอะนะ ประธานชมรม ต้องมีรายละเอียดนะ ตอนนี้กำลัง check sound อยู่ ใช่ไหมน้องเนม check sound ใช่ไหม <laughs> สบายดีเหรอ เอา
ไปไหนอะไปหาเขาเหรอ
นี่นั่งอยู่หลัง นั่งหลังนั่งเก้าอี้เดินยังไม่ไหวแล้วไอ้เตี้ย จานเตี้ย นี่ก็บรรยากาศ เหมือนข้างนอกเหมือนเป็นร้านอาหารปะเหมือนเก้าอี้เหมือนโต๊ะนั่งอ่ะ ใช่ป่ะอาจารย์ไก่ นะ
ครับ ใช่ครับ นี่เขาให้นั่งแถวนี้
ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับร้านมั้ง
ทำไมอยู่ในกล้องทำไมหล่อ
อ้าวไม่ได้เหรอ
ล่ะ ดูแต่ละคนหล่อนะเข้าแสงไฟหมดเลย
เขาให้มา
นี่มึงจะไหว้กี่รอบเนี่ย
มันเป็นโรง
พออาจารย์เตี้ยเลย
ครับถึงงานแล้วครับ
ถึงงานแล้วนะ
งานแล้วครับสบายใจแล้วพวกเรา
เขาคือ เดี๋ยวเขาต้อง ได้ทานอาหารนะ อ๋อนู่นโต๊ะนู้นเหรอ เฮ้ย จาน ไปโต๊ะเราอยู่นู่นริมนู่นมาดิ มา ต้น โต๊ะเราอยู่ริมนู้น นู่นเขาหาอาหารไว้นู่นไป หญิงอะ หญิงโต๊ะอยู่นู่น ริมสุดอะ เตี้ยนั่งอยู่นั่นอะ เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์กัน ใครเอาอันนี้ขึ้นไม่สุดเนี่ย ปิดประตูไม่แน่น โอเค ขอเดินผ่าตรงนี้ดีกว่า โทษที <laughs> สวัสดีครับ อันนี้ก็ check sound เนาะหลังเวที นี่แหละโต๊ะ
สถานจากบ้านมา
มันจะมืดนิดนึงนะโต๊ะนั่งอยู่ตรงนี้แหละทุกคน
คน
มันมืดว่ะ
ถึงจบยากเย็นจริงหนอ
นะเนี่ย นานๆได้มาออกงานทีนะได้กินโต๊ะจีน มีอะไรบ้างอาจารย์ไก่แนะนำอาหารหน่อยนี่คือ
ฮะ ปลานึ่งมะนาวเอ้ยปลาทับทิมนึ่งมะนาว
อ๋อแล้วนู้นอ่ะ
กระเพาะปลา สามกรอบ
ต้มยำ
ยำสามกรอบจ้อ
ก็มีเป็ด
เป็ดยอดเป็ดสู้เป็ดหรือหมู
เป็ดแล้วก็นี่อะไร
หมูฮากิ
ตัวเนี้ยขนมหวาน
ขนมหวาน
มันไม่มีแบบเสียเสียปะปะมันมีแต่พวกบ้ากามเพื่อนๆเขาอะไร
อ๋อ นะ โอเค นะทุกคนก็
อ๋อเปิดแล้วไหนแล้ว
ขอกินพุทราหน่อยเว้ย
เอาอีกเปล่า ไปละ เอาไม่เอาแล้ว
อืม
ใช่ป่ะกูมั่วเดี๋ยวไม่ใช่
จะอร่อยทุกคนสุดยอดเลย ขอบคุณพี่ยอดนะ ยอดสำโรงนะครับนักข่าวอาชญากรรมนะ จากจังหวัดสมุทรปราการใช่ไหมคุณเตี้ย
ยอดสำโรงหรือว่า
ยอดนะ
พี่ และ อภิชาติ
นี่ชื่อจริงใช่ไหม
อภิชาติ ไทยสงฆ์
ไอ้คุณเตี้ยหัวไปนอนทับอะไรตะเข็บอะไรปะ
อ๋อ
ตะขาบ เดี๋ยวขอญาตกินก่อนนะทุกคนเนี่ยเพราะว่ามีดนตรีด้วยอะไรด้วยนะครับประมาณนี้แหละทุกคน หลังเวทีนะอยู่กันหลังเวที
จอดแอบอยู่ร้านปลาเผาไม่ยอมเสียตังค์10 บาทรู้เลย เจอทุกวัน ก็แอบเลยเหรอ
ตอนนี้พี่วิทย์ไฮเปอร์พี่
เหลือกี่แบงค์
จบแล้วเหรอ
วิทย์มา
ฟุตบอลจบแล้วเหรอ
สวัสดีครับพี่วิทย์
โอ้ยแบงค์ไอ้ห่ามึง
จบแล้วฟุตบอลจบแล้ว
ถามเลย
ไม่มันตีตื้น2
ไอ้แบงค์ผู้ชีพ
3-2อะไรปิดเลย
กูว่าแล้วเห็นไหม
ใครดีขึ้น
โดนจนได้
มาเร็วเร็วเร่งหน่อยเร็ว
ไอวอรี่โค้ด
อ๋อไอ้วินโคด
ส่วนหน้ากัมพูชา
อ๋อ
ไม่อยู่เยี่ยวแตกแล้ว
อันนี้พี่วิทย์นะจะมาขึ้นคอนเสิร์ต
มาเร็วไอ้แบงค์
ไม่ไหวแล้วครับคอพังนะ
เป็นไงครับ
ไอ้ควาย
ครับจะตายอยู่ครับ
ขออ๋อเสียงนี่เป็นพี่เป้าวะเนี่ย
ใช่
พี่เป้าสายยัน
ไอ้ร้องมันไม่เท่าไหร่หรอกเจอเหล้าหน้าเวทีอะ
แหมเจอนั่งเศร้าหน้าเวที
แปะตังค์มาอย่างเงี้ย
อันนี้อัดคลิปมาเนี่ย
แปะตังค์มาเนี่ยไม่ไหวทีหลังครับ หยุดเถอะไม่ไหวแล้วครับร้องจะตายช่วงหน้างาน
เอาแกะได้น้ำเนยอะไรอ่ะ
เสียงไม่มีแล้ว
อะไรวะ
ถามดูดิ
ไม่มี แล้วก็มีพี่
พันหนึ่งหมดขวด
ราคา
โอ๊ตนะครับนี่พี่โอ๊ตนะ
529
ไอพี่สอน
อะไรลูก
พี่สอน
แล้วพี่โอ๊ตคนไอผู้จัดการฝ่ายชุมท่าน
อะไรวะ อ๋อการน้ำร้อนปลาพี่แบงค์จับมั่งที่
อันนี้พี่สอนพี่ฉานะ
<coughs> เอวา
ก็มางานของพี่ยอดสำโรงนี่แหละ
เอาเร็ว
จะมืดหน่อยไม่เป็นไร
เอวะลงยังไงเนี่ย
เอาเอวา
โดนไปอีกลูก
เอาอะไรของเอวาเอ้ยเอา
อาจารย์ กำลังลุ้นบอลไอ้
อ๋อ
นัดสุดท้าย <laughs> นำไป 3-1 แล้วเถอะ
สบายแล้วมั้ง
สบายไหนโดนตี 3-2 แต่จบแล้วแหละเลิกแล้ว ช่างมันเถอะ
ไม่พลาดหรอก
นัดสุดท้าย เด็กใหม่ลงก็ดีหน่อย ทีมงานเป็นไงบ้างอาจารย์ไก่
เอาเอวารับ
4-2 ไหม
4-2นี่
อาจารย์ใหม่ก็ทนไม่ไหวก็ดู
เอวาหนึ่งลูก
จบแล้ว
ตอนนี้ดูบอลจบแล้วเหรอ
แบงค์ถือดิ
จบแล้ว
อ๋อ 3-2 ช่างมันเถอะ
ทำไม่ไหวหยิบมาเอวาหยิบมาลูกอันหนึ่ง
จบแล้วเหรอ จบแล้ว
ตอนนี้
ชื่ออะไรอ่านเนี้ยอ่านออกไหมลูก
ปิดแล้ว
แบงค์อ่านเนี่ย
พี่กิ๊ก
อ๋อพี่กิ๊กสาคร
ต้นเห็นหน้ากูเต็มไหม
ไหนอ่ะชื่ออะไรลูก
เหรอ ตอนนี้เรา
อะไรมันนะ
มาอยู่กับ
ตักโต
เดี๋ยวเขาจับฉลากอยู่นะเดี๋ยวพี่วิทย์จะขึ้นต่อพี่วิทย์ไฮเปอร์ขึ้นต่อนี่แหละ
พี่นิวก็เอาอะไรมาจับนะ
ไปปล่อยตอนหลังไงบอกแล้วปล่อย
มีแสง
อ๋อ เร็ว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 
นี่เป็นเจ้าภาพนะ คนที่ได้นำพวกเรามาคือพี่ยอดสำโรงนะ เดี๋ยว ถ่ายให้ดู
เอวาเดี๋ยวรับจากป้ากิ๊กนะลูก
เขาจับฉลากเป็นพิธีกรเองด้วยนะ
เอ้ยขาสั้นเดินเร็วไม่ได้เดี๋ยวล้ม อะไรอ่ะ หม้อทอดเอารับจากป้ากิ๊กลูก
นี่
เอามองกล้องนะคะ